สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านกลับมาพบกับ Nabhat ภัทรานิษฐ์ได้อีกครั้งนะคะ หลังจากห่างหายกันไปนานอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ในหน้าจอเรากำลังจะมาพูดถึงเรื่องที่เป็นเรื่องพื้นฐานในส่วนของการเข้ามาลงทุนหรือใช้เครื่องมือการลงทุนในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในประเทศไทยอย่างเช่น TFEX นะคะ นั่นก็คือการคำนวณในเรื่องของเอ่อ position limit นะคะ หรือว่าสถานะที่เราสามารถถือครองได้สูงสุดหรือ maximum ที่สุดที่เราสามารถถือไว้ในพอร์ตของนักลงทุนโดยทั่วไปในตลาดได้เนี่ยมีการคำนวณอย่างไรและทำอย่างไรจะให้ไม่ให้เกิน position ที่ทางการกำหนดในการรับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่หลายหลายๆท่านเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้ว แต่บางท่านอาจจะไม่คุ้นเคยหรืออาจจะเผลอลืมไปแล้วนะคะ วันนี้ Nabhat ก็เลยขออนุญาตมาทบทวนให้กับทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเนื้อหาแล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆในส่วนของ TFEX นั้นเนี่ย มีการอธิบายไว้อย่างไรบ้าง ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้นะคะ Nabhat เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ thailand futures exchange dot co dot th นะคะ ท่านสามารถเข้าไปดูในส่วนของเนื้อหาของนักลงทุนได้นะคะ ทาง TFEX เองเขาจะมีเป็นคู่มือสำหรับนักลงทุนให้ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยถ้าทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะคะ จะพบว่าตัวอย่างที่เขายกมาเนี่ยจะเป็นตัวอย่างตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ สองพันสิบสาม เทียบกับณขณะนี้ก็ ผ่านมาปีนี้คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ แปด ปีจะเข้า เก้า ปีแล้วด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเนื้อหาที่ไม่อัปเดตเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยบางจุดบางประเด็น Nabhat ก็เลยทำเป็นตัวอย่างเพื่อให้นักลงทุนทุกๆท่านเนี่ยได้ทบทวนกัน และโดยเฉพาะอย่างตัว Nabhat เองเนี่ยบางครั้งก็ลืมเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ยอมรับจริงๆ แต่ว่าข้อมูลในวันนี้ได้มีการสอบทานแล้วก็เช็คไปทางตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือว่า TFEX ให้แล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของกฎเกณฑ์กันก่อน อันนี้จะเป็นตัวเลขที่เป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะ ก็คือถ้าสินค้าอ้างอิงเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าเครื่องมือที่ใช้ในการลงทุนอย่างเช่นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่เรียกว่า Futures นะคะ หรือว่าสัญญาสิทธิ์ที่เรียกว่า Option เนี่ย มันอ้างอิงสินค้าตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคำนวณสถานะที่เราจะโฮไว้หรือถือครองได้สูงสุดเนี่ยเท่าไหร่จะต้องดูเป็นตามสินค้าอ้างอิงด้วย เพราะฉะนั้นถ้าในอนาคตเนี่ยสินค้าอ้างอิงบางประเภทไม่ได้มีแค่ futures เท่านั้นมี option เข้ามาด้วย ท่านก็ต้องมารวมคิดคำนวณคล้ายๆกับตัวอย่างที่ Nabhat กำลังจะยกนี้เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทุกท่านนะคะ แต่ถ้าสินค้าอ้างอิงตัวใดนะขณะนี้มีแค่มีแค่ futures เท่านั้นเนี่ยเราก็จะง่ายนิดนึงเพราะเราสามารถดูรวมไปได้เลย อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าเนื้อหาในส่วนนี้จะเป็นการคิดสถานะคงค้างในรูปแบบของ net position ก็คือดูหักลบได้ระหว่างฝั่ง long กับฝั่ง short อย่างที่นักลงทุนหลาย ๆ ท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะคะว่าการที่เราเป็นนักลงทุนโดยทั่วไปในตลาดเนี่ยหรือง่ายๆว่าเป็นนักลงทุนบุคคลรายย่อยนะคะ เราไม่สามารถถือสถานะสองฝั่งในสัญญาซีรีส์เดียวกันได้นะคะบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยถือได้นี่บางที่ให้ถือแต่ในความเป็นจริงแล้วพอท่านสิ้นวันหรือเน็ตเนี่ยในรูปแบบของลงบัญชีไปแล้วเนี่ยไปแจ้งกับสำนักหักบัญชีเนี่ยก็ต้องเหลือฝั่งใดฝั่งหนึ่งในแต่ละซีรีส์อยู่ดีแล้วก็ไม่สามารถเอา position ที่แตกต่างซีรีส์กันคำว่าแตกต่างซีรีส์ก็คือแตกต่างช่วงที่สัญญาหมดอายุกันมาหักลบกลบหนี้หรือมาหักล้าง ในเรื่องของสัญญาได้นะคะไม่สามารถ offset กันได้อันนี้เป็นเรื่องที่พื้นฐานที่เราทราบกันอยู่แล้วแต่ในมุมมองของสถานะที่เราถือครองได้สูงสุดมองในมุมมองของเรื่องความเสี่ยงนะคะ เราจะไม่ได้มองว่ามัน offset กันแต่เป็นลักษณะการมองว่าความเสี่ยงนั้นได้ลดทอนลงไปบ้างบางส่วนเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ถ้าเราคิดแบบ net position คำว่า net position ใช้กับนักลงทุนโดยทั่วไปหรือนักลงทุนรายย่อยนะคะแต่ถ้าเป็นรูปแบบของสถาบันเนี่ยเขาจะคิดแบบ gross position นะคะก็คือคิดรวมหมดทุกอย่างเลยแต่อันนี้เรากำลังยกตัวอย่างสำหรับนักลงทุนทั่วไปก็คือใช้ net position เอามาหักลบความเสี่ยงกันได้ย้ำอีกครั้งนะคะว่าไม่ใช่เป็นการหักลบที่หักล้างสัญญากันแบบ offset มี long มี short แล้วหายไปจากตลาดไม่มีความเสี่ยงแล้วอันนั้นคือไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นแค่ลดทอนความเสี่ยงในเรื่องของสถานะคงคงค้างที่เราถือในพอร์ตได้สูงสุดเนี่ยต้องไม่เกินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการมี long มี short มันสามารถเน็ตกันได้วิธีการดูในเงื่อนไขนะคะเขาบอกว่า เราจะต้องดูนะคะในส่วนของสถานะของการถือครองสัญญาที่ครบกำหนดส่งมอบในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะตัวอย่างนี้คือต้องไม่เกิน สองหมื่น สัญญา และ สถานะสุทธิสุทธิก็คือการเน็ตกันของสัญญาทุกเดือนรวมกันก็ต้องไม่เกิน สองหมื่น สัญญาด้วย อันนี้เรามาดูตัวอย่างตัวอย่างแรกนะคะเป็นตารางอันแรกเนี่ยจะเห็นว่าพอร์ตที่หนึ่งเนี่ยเขามีซีรีส์ก็คือแต่ละเดือนที่สัญญาหมดอายุนะคะมีฝั่ง long อยู่ สองหมื่นสองพัน ฝั่ง short ในซีรีส์อีกถัดไปเนี่ยมีอยู่ สองพัน ถามว่าแบบนี้ถ้าเน็ตแล้วเป็นยังไงคำว่าพอเน็ตปุ๊บมาหักลบกันได้มี long สองหมื่นสองพัน มี short สองพัน แบบนี้ถ้าในมุมมองความเสี่ยงสถานะที่เราถือไว้ในพอร์ตได้เนี่ยมันจะหักลบกันได้ถูกไหมคะก็จะเหลือว่าถ้าทุกเดือนหรือทุกซีรีส์รวมกันเนี่ยไม่เกิน สองหมื่น ที่ทางการกำหนดในภาพที่เป็นตัวอย่างตามเกณฑ์ที่เป็นเอกสารของทาง TFEX เองนะคะ แต่เงื่อนไขพอร์ตนี้ไม่ผ่านเพราะอะไรเพราะว่า position ยังยังถือว่าเกิน position limit ตามที่ทางการกำหนดเพราะว่าทุกเดือนรวมกันไม่เกินแต่เดือนใดเดือนหนึ่งหรือซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งนั้นเกิน สองหมื่น สัญญาค่ะถ้าดูจากในภาพแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีพอร์ตแบบนี้เคสนี้ถือว่าไม่ผ่านนะคะก็คือเกิน position limit ก็ต้องมีการแบบ square ออกหรือหักล้างออกไปนะคะมาดูเคสที่สองกันบ้าง เคสต่อมาเนี่ยเปลี่ยนสถานะบ้างแต่ละเดือนนะคะจะเห็นว่าเดือนที่ถืออยู่เนี่ยก็ไม่เกิน สองหมื่น สัญญาคือเดือนหนึ่งก็คือมี long หนึ่งหมื่นเก้าพัน อีกเดือนหนึ่งก็มี long อีก สองพัน ในแต่ละเดือนคือไม่เกินแต่สังเกตเลยไหมคะว่าทุกเดือนรวมกันนั้นเป็นไงคะถ้า long ถ้าซื้อก็คือซื้อเหมือนกันถ้าขายก็คือขายเหมือนกันถูกไหมคะยกเว้นมีทั้งซื้อและขายเหมือนเคสก่อนหน้าอันนี้หักลบได้แต่พอเคสนี้จะเห็นว่าแต่ละเดือนเขาไม่เกิน สองหมื่น สัญญาค่ะแต่พอรวมทุกเดือนแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า เกิน สองหมื่น สัญญา เพราะฉะนั้นเคสนี้ก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น position limit ถือว่าพอร์ตนี้ก็ต้องตกไปเหมือนกัน ถือว่าเกิน position limit ต้องมีการหักล้างออกไปนะคะ ห้ามถือเกินสถานะที่ทางการกำหนดในแต่ละบัญชีสำหรับนักลงทุนโดยทั่วไป มาดูอีกเคสหนึ่งนะคะ เคสที่สามที่ทางการยกให้ดูเนี่ย ก็จะเห็นว่า มีสถานะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ในซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่ง แล้วอีกซีรีส์หนึ่งเนี่ยก็เป็นตรงข้าม ก็คือ หมื่นเก้าพัน เนี่ยเป็นซื้อหรือ long position นั่นเอง แต่อีกซีรีส์หนึ่งเป็น short อยู่ สองพัน เพราะฉะนั้นเมื่อรวมทุกซีรีส์แล้วก็คือหักกลบกันได้ในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องสถานะที่ถือครองได้สูงสุด เพราะฉะนั้นก็เลยถือว่าแต่ละเดือนก็ไม่เกิน ทุกเดือนรวมกันก็ไม่เกินค่ะ เพราะฉะนั้นแบบนี้ถือว่าทั้งสามตัวอย่างนี้ก็จะมีแค่เคสเดียวเท่านั้นคือเคสล่างสุดที่สามารถถือครองได้แบบไม่ต้องมาหักล้างออก ไม่ต้องปิด position ออกไป เพราะถือว่าถือเกิน position แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเคสทั้งสามตัวอย่างนี้ก็คือพบว่าถ้าเราถือทั้ง long ทั้ง short เมื่อคิดรวมทุกซีรีส์กันแบบ net หรือคิดสถานะสุทธิแล้ว แบบนี้ถือว่าทำได้นะคะ แต่ละเดือนไม่เกินที่ทางการกำหนด แล้วทุกเดือนรวมกันก็ไม่เกินเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นตัวอย่างพื้นฐานนะคะ เรามาดูพอร์ตที่เป็นลักษณะมีผสมไม่ใช่แค่ futures เท่านั้นนะคะ อย่างปัจจุบันเนี่ยสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอย่างเช่นเอ่อ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures และ Option รวมกันนะคะ ก็จะไม่เกิน หนึ่งแสน สัญญา เพราะฉะนั้นคำว่า หนึ่งแสน สัญญาความคราวนี้มันมีความซับซ้อนมากขึ้น เพราะว่ายกตัวอย่างอย่างปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในช่วงที่ณภัทรบันทึกคลิปเอาไว้ประมาณเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นซีรีส์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่ใกล้จะหมดอายุที่สุด และเป็นตัวที่ค่อนข้างนิยมหรือได้รับการซื้อขาย volume หรือว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือธันวาหรือว่า December หรือว่าซีรีส์ Z นั่นเองนะคะ ถัดไปก็จะเป็นซีรีส์ H นะคะ ก็คือปีถัดไป สองสอง สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ซีรีส์ M นะคะ ก็คือถัดไปอีกในตามไตรมาสนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพแล้วเนี่ยนักลงทุนที่มีพอร์ตแบบนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะถือ position เกินหรือไม่ เคสนี้จะเป็นการยกตัวอย่างที่มีเรื่องของ option เข้ามาด้วย แล้วสถานะของพอร์ตตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือมีการถือที่เป็นสถานะ ซีรีส์ Z นะคะ Futures ของซีรีส์ Z ก็คือเป็น long futures นะคะ เก้าหมื่นห้าพัน สัญญาอ่าซีรีส์ Z เก้าหมื่นห้าพัน สัญญา ในขณะเดียวกันซีรีส์ Z อีกเช่นเดิม แล้วก็สถานะที่อ้างอิงสินค้าเนี่ยก็เป็นตัวเดียวกันด้วย แต่เป็นลักษณะของ option นะคะ มีการ long call option หกพัน สัญญา แล้วก็มีการ long put option ห้าพัน สัญญา ทุกท่านค่อยๆตามนภัสไปด้วยกันนะคะ ก็จะเห็นว่า เอ๊ะ แบบนี้มันเกินหรือเปล่าคุณนภัสคุณนภัสบอกว่าห้ามเกิน หนึ่งแสน สัญญานี่ ข้อนิยามของส่วน option ท่านจะต้องเข้าใจอีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นคือค่าของเดลต้าด้วย เดลต้าในที่นี้ไม่ใช่เป็นสายพันธุ์หนึ่งของ ไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ทั่วโลกมาเกือบเกือบสองปีนะคะเดลต้าในที่นี้ก็คือเป็นตัววัดนะคะหรือเป็นค่าที่วัดว่าหากราคาสินค้าอ้างอิงเปลี่ยนแปลงเป็นหนึ่งหน่วยแล้วราคาของออปชันหรือว่าสัญญาสิทธิ์นั้นน่ะจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ค่าเดลต้าตัวนี้จะเป็นตัวบอกนะคะเพราะฉะนั้นค่าเดลต้าเนี่ยมันจะเกิดจากการคำนวณแล้วก็มีค่าอยู่ในหน้าจอการซื้อขายด้วยเหมือนกันถ้าเป็นอย่าง Settrade Streaming เนี่ยท่านก็สามารถเลือกเอ่อตัวเมนูบาร์แล้วก็เลือกให้โชว์ค่าเดลต้าขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ตามนิยามหรือว่าตามคอนเซปต์ของ ในส่วนการซื้อขายทางทฤษฎีแล้วเนี่ยตัวเดลต้าที่เป็น call option นะคะจะอยู่ที่ค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งนะคะศูนย์ถึงหนึ่งในขณะที่ put option จะอยู่ที่ลบหนึ่งถึงศูนย์นะคะลบหนึ่งถึงศูนย์เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ย ค่าที่ได้ออกมาเราจะต้องเอาเดลต้าเนี่ยไปคูณด้วยกับ position ที่เราถืออยู่เพราะว่ามันเป็นการวัดค่าว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าอ้างอิงมีผลอย่างไรก็คือมีความเสี่ยงอย่างไรกับสถานะของ option ที่เราถืออยู่ด้วยดังนั้นการที่เราบอกว่าเรามี long futures เนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน สัญญา แล้วเราก็มี long call option ที่สินค้าตัวเดียวกันแล้วหมดอายุที่เป็นเดียวกันด้วยเนี่ยก็คือ Series Z นะคะ long call หกพัน แล้วก็ long put อีก ห้าพัน วิธีการก็คือเราจะต้องนำเอา position นะคะถ้าเป็น future เราคือหนึ่งเลยหนึ่งตรงๆได้เลยเพราะฉะนั้นก็เอาเก้าหมื่นห้าพันมาเลยนะคะในขณะเดียวกันถ้าเป็น long call อันนี้ในโจทย์บอกมาให้แล้วนะคะว่า call option ที่ลูกค้าถือเนี่ยที่นักลงทุนถืออยู่เนี่ยมี delta อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า ในขณะที่ put ที่ลูกค้าเลือกราคาใช้สิทธิ์เอาไว้เนี่ยมี delta อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า เป็นติดลบด้วยนะคะเพราะว่าค่าของ put option เป็นลบหนึ่งถึงศูนย์ ดังนั้นเนี่ยก็จะได้สมการออกมาเป็น เก้าหมื่นห้าพัน บวกด้วยวงเล็บเปิด หกพัน ก็คือจำนวนสัญญาที่เราถือ long call option คูณด้วย ศูนย์จุดสามห้า นะคะแล้วก็บวกด้วย ห้าพัน ที่คูณด้วยลบ ศูนย์จุดหกห้า ถามว่าทำไมถึงเป็นลบเพราะว่าการที่เรามี long put option เนี่ยเราเป็นการคล้ายๆการซื้อประกันตลาดขาลงเอาไว้ก็คือเป็นการซื้อสิทธิ์ที่จะขายสินค้าอ้างอิงในอนาคตนะคะ long put option ก็คือซื้อสิทธิ์ที่จะขายสินค้าอ้างอิงในอนาคตมันเหมือนกับเราซื้อประกันราคาขายเอาไว้แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราจะเป็นผลดีถ้าราคาสินค้าอ้างอิงลดลงเมื่อเราเปิดสถานะที่เป็น long put option ในขณะที่เรามี long futures กับ long call มันเป็นผลดีเมื่อตลาดเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความเสี่ยงของทั้งสองรูปแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่ง long future และ long call ฝั่งหนึ่งแล้ว long put option มันหักล้างกันได้ในเรื่องของความเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ position ที่แท้จริงของเขาเดี๋ยวเราจะไปสรุปให้ดูว่าเป็นเท่าไหร่นะคะสำหรับซีรีส์ Z นี้ส่วนซีรีส์ H กับซีรีส์ M นั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่าฝั่งซีรีส์ H เป็น short นะคะ future ธรรมดาที่ สี่พัน แล้วก็ซีรีส์ M ก็เป็น long future ที่ เก้าพันหนึ่งร้อย เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการมีพอร์ตแบบนี้ถือว่าเกิน position limit ตามที่ทางการกำหนดที่ หนึ่งแสน สัญญาหรือไม่นะคะถ้ามาดูจากตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่เราคูณกันออกมาแล้วนะคะเราก็จะพบว่าในส่วนของ future ที่เป็นซีรีส์ Z และ option ของซีรีส์ Z นั้นรวมออกมาก็จะได้คำตอบเท่ากับ เก้าหมื่น สามพันแปดร้อยห้าสิบ เป็นไงคะ ซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งก็คือไม่เกิน หนึ่งแสน สัญญาถูกไหมคะ จาก เก้าหมื่นห้าพัน ที่รวมกับออปชันที่บวกลบกันแล้วเนี่ยก็เหลือแค่ความเสี่ยงอยู่ที่สถานะสัญญาเปรียบเสมือน หรือเปรียบเทียบแล้วก็คือ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ในภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันซีรีส์ H ก็เป็นฝั่ง short ใช่ไหมคะ แล้วก็ซีรีส์ M เป็นฝั่ง long เมื่อรวมกันแล้วทุกซีรีส์รวมกัน เราดูจากภาพเราจะพบว่า ซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งก็คือไม่เกิน หนึ่งแสน สัญญา อันนี้เข้าเกณฑ์ข้อที่หนึ่งแล้วว่าไม่เกินนะคะ เกณฑ์ข้อที่สองคือทุกซีรีส์รวมกันก็ต้องไม่เกิน เพราะนั้นเมื่อรวมหมดแล้วเนี่ยฝั่ง long รวมฝั่ง long แล้วก็มาหักออกจากฝั่ง short เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เหลือ net position ที่เกิดขึ้นคือ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ แบบนี้ถือว่ายังไม่เกิน หนึ่งแสน สัญญา เพราะฉะนั้นการมีพอร์ตลักษณะนี้จึงไม่เกิน position limit ที่ทางการกำหนด ต่อให้ในฝั่ง long นะคะ ในฝั่ง long เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจะเกินแสนสัญญาก็ตามนะคะ long บวก long หมดแล้วเนี่ย แต่เผอิญว่าความเสี่ยงแบบนี้มันเป็นลักษณะ net ก็คือเป็นการดูความเสี่ยงจำนวนสัญญาที่เป็นแบบสุทธินะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปรวมกับฝั่ง short ด้วย มี long ลบกับฝั่งที่ขาย ก็เลยออกมาว่าไม่เกินเมื่อคิดแบบ net position ก็คือไม่เกิน position limit ต่อให้ฝั่ง long เป็นเท่าไหร่ก็ตาม เพราะฉะนั้นในเกณฑ์เนี่ยเขาดูแค่ซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งหรือทุกซีรีส์รวมกันไม่ได้ดูแยกเป็นฝั่งๆนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ Nabhat เอามาเสริม เพราะตอนแรกเอง Nabhat ก็ยอมรับค่ะว่าตอนที่ทำเคสนี้ขึ้นมาเนี่ยและได้สอบถามไปทางตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะคะ Nabhat ก็มีความงงแล้วก็สับสนเหมือนกันว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเคสนี้มันเกินหรือเปล่า เพราะว่าถ้าคิดแบบรวมเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันดูจะเกินนะอะไรแบบนี้ อันนี้ Nabhat ก็ต้องขอแก้ไขความเข้าใจของตัวเอง แล้วก็เลยทำคลิปออกมาเพื่อให้นักลงทุนทุกท่านที่สงสัยเหมือน Nabhat แล้วอาจจะเข้าใจผิดแบบ Nabhat เนี่ยได้เข้าใจมากขึ้น ส่วนตัวอย่างที่อาจจะละเอียดมากกว่านี้เนี่ยทาง TFEX เองได้รับปากกับ Nabhat แล้วนะคะว่าเขาจะแก้ไขในเรื่องเอกสารแล้วก็เพิ่มเติมเนื้อหาเข้ามาให้ครอบคลุม Product ที่มีอยู่ในตลาดณขณะนี้ที่ให้นักลงทุนได้เลือกซื้อขายกันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาพบกันแบบสั้นๆ อธิบายอาจจะดูยาวสักเล็กน้อยนะคะ แต่อยากให้นักลงทุนทุกท่านฟังตามคิดตามกันให้ทันด้วยนะคะ เพื่อจะได้จำและนำไปใช้ได้ และไม่เปิด position ที่เกินความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ รวมไปถึงที่สำคัญไม่เกินความเสี่ยงที่ทางการกำหนดด้วยค่ะ เราจะได้วางแผนพอร์ตกันได้อย่างชัดเจนในการที่เราจะซื้อหรือขายหรือมองทิศทางตลาดเป็นขาขึ้นหรือลงอย่างไรนั้น เราก็จะได้บริหารพอร์ตได้ไม่เกิน limit ที่เขากำหนดและตัวเรารับได้นะคะ อย่างไรวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงจุดนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมรักษาสุขภาพเช็คเช่นเดิมนะคะ แม้ว่าตอนนี้ประเทศไทยจะใกล้เปิดเมืองเต็มที่แล้วก็ตาม อย่างไรก็ขอให้ทุกท่านยังคงไม่ประมาทอยู่เหมือนที่ผ่านๆมา แข็งแรงและปลอดภัยเตรียมรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะคะ โชคดีและสวัสดีค่ะ